สวัสดีค่ะ ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำยำหนังวัวรสเด็ด จะเป็นเมนูกับข้าวก็ได้ เมนูกับแกล้มก็ดีค่ะ ส่วนในหม้อเนี่ยเป็นหนังวัวสดนะคะ เราก็จะนำไปเผาขูดขนออกให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะนำมาต้มให้นิ่ม ใช้เวลาต้มประมาณ 30 นาทีถึง 40 นาทีค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำหอมแขกมาซอย เพื่อนๆจะใช้เป็นหอมหัวใหญ่ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ ต่อไปก็จะนำมะเขือเทศมาหั่นจะใส่1ลูกหรือ2ลูกก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ตามด้วยขึ้นฉ่ายแล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะนำมาหั่นเป็นท่อนหรือหั่นตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ สำหรับหนังวัวของเราก็ต้มนิ่มได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาซอยค่ะ เราก็จะซอยเป็นชิ้นพอดีคำหรือว่าซอยเป็นชิ้นตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการยำหนังวัวนะคะ เราก็จะใส่พริกแดงตำลงไป ความเผ็ดเพื่อนๆก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ ตามด้วยผงปรุงรส 2 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2-3 ช้อนชานะคะ ความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบเลยค่ะ น้ำกระเทียมดอง 2 ช้อนแกง น้ำปลา 2 ช้อนแกง น้ำมะนาว 2 ช้อนแกง จากนั้นทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ ต่อไปเราก็จะมาชิมรสชาตินะคะ ชิมรสให้ได้เผ็ดเปรี้ยวหวานหรือรสชาติตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ พอรสชาติได้ที่แล้วเราก็จะใส่หนังวัวลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน สุดท้ายเลยนะคะ เราก็จะใส่ขึ้นฉ่าย ผักชีฝรั่ง มะเขือเทศ แล้วก็หอมแดงแขกซอยลงไปค่ะ ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบค่ะ ทำง่ายมากเลยนะคะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการทำยำหนังวัวรสเด็ด เป็นเมนูกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ